สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม ปะกั๋นตางช่องยูทูบเลือดบ้านนอกครับ ก็นี่ก็มาอัปเดตแม่นุ่นแล้วก็แม่ถุงทองครับ <laughs> พลาดครับ พลาดแหมแล้วครับ แม่นุ่น แม่นุ่นนี่กลับสัดก่อนแม่ถุงทองครับ แล้วก็ไอ้ก้ำขึ้นทับไปแล้วครับ อันนี้คือวันแรกตี้เป๋นสัดเนี่ย เหมือนมีอาก๋านเป๋นสัดก็เอาหันตั๋วปู้แล้วเนาะ ตั๋วปู้มันมีอาก๋านครับ ผมก็เลยขังไว้ก่อน ขังแม่นุ่นไว้เลย แยกแม่นุ่นไว้ ก็ผ่านไป 1 วันครับ ตกแหมวันเมื่อเจ๊ามา คนเฒ่าป่อยออก ป่อยออก ทีนี้ก็ มันเป๋นสัดพอดีครับ มันเป๋นวันตี้มันจะผสมพอดี ทีนี้ลูกมันก็ขึ้นทับไป พลาดไปแล้วครับแม่นุ่น พลาดแหมแล้ว <laughs> แต่ก็จะออกมาเป๋นลักษณะนี้เหมือนเก่าครับเนี่ย แต่มันก็ล่ำอยู่ครับ ถามมันล่ำ มันก็ล่ำอยู่ แต่พวกแข้งขามันน้อยลงละ แล้วก็แม่ถุงทองครับ แม่ถุงทองก็เป๋นสัดครับ กลับสัดละ แล้วก็คาราบาว แล้วก็ก้ำครับ ขึ้นผสมกั๋นไปละ บ่ฮู้ว่า <laughs> จะได้ลูกไปหนนี้ เป๋นสัดไปแล้วครับ ผสมไปแล้วตวย เป๋นสัดมาตั้งแต่เมื่อตะวาครับ ผสมไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วควายมันจะบ่มีปัญหาเรื่องก๋านเจ๊กสัดครับ ผสมปุ๊บก็เชื่อขนมกิ๋นได้เลย เรื่องก๋านผสมจริงสำหรับควายครับ บ่ค่อยมีปัญหา นี่ลูกได้ประมาณสัก 3 เดือนครับ 3 เดือน 4 เดือนราวๆ นี่แหละ แม่ถุงทองรอบนี้กลับสัดจ๊าครับ ตี้จริงจะกลับสัดตั้งแต่เดือนสิงหาครับ แต่มันบ่มีอาก๋านชัดเจน เดี๋ยวปาไปผ่อครับ รอบนี้เหมือนจิ๋มมันจะบวมๆ หน่อยครับ แต่ควายมันจะบ่บวมเถิงขั้นงัวครับ มันจะแค่พอหันอาก๋านครับ แต่เมือกนี่ผมบ่ได้สังเกตนะ จิ๋มมันจะบวมประมาณนี้ครับ มันบวมบ่ใหญ่ บ่ใหญ่แบบงัวครับ แต่ลูกก็อ้วนครับ ลูกของไอ้ก้ำเนี่ย ต๋อนนี้ยังเป๋นลูกของไอ้ก้ำอยู่ เพราะว่าต๋อนปี๋แล้ว ไอ้คาราบาวยังตั๋วน้อยอยู่ ขึ้นผสมบ่ได้เตื้อครับ วันนี้ก็เป๋นวันฝนตกครับ ฝนตกตั้งแต่เจ๊าเลย ฝนตกวันค่ำเลยครับ อันนี้เหมือนควายจะกิ๋นบ่ค่อยอิ่ม ขี้ปุ่มจะว่ามๆ หน่อยครับ ขี้ปุ่มมันเต้งวันนี้ ช่วงเจ๊าก็ฝนตกครับ ก็เลยอยู่บ้านแป๋งเครื่องตัดหญ้าครับ เอามาตัดหญ้าแพงโกลา ต๋อนนี้งัวกิ๋นอยู่ครับ ฝนมันหนักเกินครับ ก้ำกิ๋นไปอิ่มนะครับ ว่ามันเก้อเวอร์นี่ครับ จริงมันต้องเต็มขึ้นมานี่ครับ หญ้าเนเปียก็หมดแล้วครับ หญ้าแก่ๆ เหลือแต่หญ้าอ่อนครับ รอก่อน นี่ก็ เดี๋ยวประมาณปี๋หน้าครับ ปี๋หน้าน่าจะได้ผสม อาจจะได้แยกครับ เพราะว่าไอ้ก้ำนี่จะทับลูกตั๋วเก่าละ ถ้าไปแยกก็ต้องขายออกครับ แต่ก็อยากได้แม่พันธุ์ <laughs> แม่พันธุ์ไว้ในคอกของครับ เพราะว่าตั๋วปู้มันนักล้ำ ตั๋วปู้มันสามสี่ตั๋วแล้วครับ ลูกไอ้ก้ำนี่อ้วนดีครับ ก้ำกับถุงทองนะ อ้วนล่ำ นี่ก็กูเล่นกั๋นครับ นะ มันชอบขำกั๋น ชอบแกล้งกั๋น ลูกไอ้ก้ำกับถุงทองนี่มันจะดูสมบูรณ์ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ถ้าลูกแม่หนุนนี่จะออกมาเป๋นแนวกระดูกครับ โครงกระดูก <laughs> ต้องรอหื้อเป๋นหนุ่มครับ จึงจะเริ่มมีเนื้อมีหนัง นานได้ขายครับ ถ้าคิดเป๋นควายเนื้อ ตี๋เป๋นควายเนื้อ นานครับ นานได้ขาย ไอ้ก้ำก็ช่วงนี้ก็เริ่ม มันติดสัดครับ บ่ค่อยกิ๋นหญ้า <laughs> สูบครับ เริ่มสูบ อันนี้นี่เข้าใจ๋เลยว่าคนตี้เปิ้นมีป้อพันธุ์ควายแล้ว แม่พันธุ์นักๆ ครับ เป๋นสิบๆ ตั๋วนี่ ดูควายปู้มันบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ เพราะว่ามันหนัวไปตวยตั๋วแม่ครับ มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลากิ๋นหญ้า เขาก็เลยต้องแยก แยกให้กินครับ งานมาแล้ว งานมาแล้ว แต่มันก็ยังบ่เต็มนะครับ ยังใหญ่ได้มันอยู่ นิสัยก็ถือว่าใช้ได้ครับ นิสัยดีอยู่ เดี๋ยวรอมันใหญ่เต็มตี้นะครับ ควายตั๋วใหญ่นี่มันมีนักครับ แต่ควายตั๋วใหญ่แล้วก็นิสัยดีนี่มันหายากครับ เขาเลี้ยงเอาจ๋นมันใหญ่ก่อนครับ มันก็ควายปู้มันนี่ ผ่อนิสัยแล้วก็ผ่อลูกมัน นี่จะแยกอยู่ครับ แยกไปเลี้ยงตี้อื่นอยู่ แม่หนุนนี่บ่น่าพลาดเลย <laughs> พลาดจ๋นได้ครับ อุตส่าห์หันแล้วนะ หันแววแล้วครับว่าจะเป๋นสัด พออาก๋านมันออก พอตกกลางวันตี้คนเฒ่าป่อยออกนี่ หันเลยครับ ผมหันช่วงไปตอนหันเลยว่ามันมีเมือกออก เป๋นเมือกใสเลย เมือกเป๋นสัด แต่มันก็บ่ตันแล้วครับ ลูกมันผสมไปแล้ว รอบนี้ว่าจะใส่ควายเผือกนี่นะ หมดโอกาสเลย <laughs> บ่ได้เจื้อได้สายกับเปิ้นละ ก็ผอมไปติ๊กๆ อะครับ ควาย มันก็จะมาส่งตั้งแต่ลูกมันหมดเลย ลูกมันตั๋วนี้อ้วนครับ มันบ่น่าเจื้อว่าลูกไอ้ก้ำมันจะอ้วน อ้วนทุกตั๋วครับ นี่ อันนี้เป๋นลูกไอ้ก้ำกับแม่หนุนตั๋วแรก เป๋นเลือดชิดตั๋วแรก แต่มันอ้วนครับ อ้วนล่ำ อ้วนล่ำเหมือนลูกแม่ถุงทองเลย บ่เหมือนลูกแม่หนุนนะครับ ตอนตี้ผ่านมา คอเป๋นคอครับ หนา <laughs> หลังนี่เป๋นแป้นเลยครับ แต่เรื่องเก๊าหางแข้งขาจะดูน้อยครับ เพราะมันเป๋นเลือดชิด มัน ก๋านเจริญเติบโตมันอาจจะจ๊า อาจจะเป๋นควายแคระไปเลยก็ได้ครับ ต้องรอผ่อต๋อนมันใหญ่หน่อยนึ่ง แต่ต๋อนนี้ก๋านเจริญเติบโตของตั๋วนี้กับตั๋วนั้นนี่ใก้เคียงกั๋นครับ ตั๋วนี้จะเกิดทีหลัง ตั๋วนั้นจะเกิดก่อน ห่างกั๋นประมาณ 1 เดือนครับ ตั๋วนี้ได้ประมาณเดือนป๋าย 2 เดือนละ ตั๋วนั้นได้ประมาณ 3 เดือน 3 เดือนป๋ายครับ ราวๆ นี้ ตอนแรกก็คิดจะซื้อแม่ควายเข้ามาครับ แต่เดี๋ยวรอมันสักหน่อยก่อน รอมันผ่านช่วง ไอ้มันตอนมันมีโรคระบาดก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาวครับ รอให้มันเชื้อโรคมันนิ่งก่อน ก็หามันกำนึ่งครับ มันบางทีมันเสี่ยงครับ เสี่ยงเอามาติดของเฮา มันจะวุ่นวายครับ ถามว่ามันอันตรายมันก็อันตรายครับ แต่มันก็พอฮักษาได้อยู่ แต่บ่ควรจะให้มันติดจะดีกว่าครับ เสียดายครับ มัน <laughs> ปิ๊กมาแล้วมันผอม มันบ่อ้วนแบบตอนไปสุโขทัย ตะกร้ามนี่หายไปเลย <laughs> ช่วงตะกร้ามหายครับ หายเป็นก้นลีบไปครับ น่าจะสูงประมาณ 140 น่าจะได้อยู่ครับ สำหรับตั๋วปู้ตั๋วนี้ แต่ต้องรอให้มันใหญ่เต็มตี้ก่อน มาเรื่องนิสัยนี่ใจ๊ได้ครับ แม่ลูกก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ แข็งแรงดี หน้าเขาก็พอใจ๊ได้ ใหญ่ มานี่ ไปกวนมัน ควายช่วงนี้ก็คนเฒ่าไปปล่อยบนดอยครับ จะกิ๋นหญ้าธรรมชาติ กิ๋นหญ้าไปเรื่อยเลย ควายมันบ่ค่อยเลือกครับ เวลาไปเกี่ยวหญ้า คนเฒ่าไปเกี่ยวหญ้ามา ผมก็แนะนำว่าเอามาหื้องัว เวลาหื้องัวก็เอามาหื้อในคอกควายครับ เพราะว่าเวลางัวมันกิ๋น มันจะกิ๋นแค่ใบครับ มันจะบ่กิ๋นต้น บ่กิ๋นก้าน บ่กิ๋นหยังเลย ผมก็กะว่ามันต้องเหลือแน่นอนครับ แล้วก็หื้อควายเก็บกิ๋น มันก็จะบ่เสียเวลาเฮา เวลาเฮาไปเกี่ยวหญ้าหื้องัว ก็บอกจะอี้ตลอดครับ มันบ่ค่อยเยียะต๋าม วันก่อนผมลองเอามาหื้อผ่อ เยียะหื้อผ่อ งัวมันก็กิ๋นบ่หมดครับ จะใดจะใดมันตึงกิ๋นบ่หมด มันตึงเหลือขว้าง ควายมันก็เก็บกิ๋นต่อจ๋นหมดครับ หมดเลย เพราะมันเป๋นหญ้าเกี่ยวเนาะ คัดมาดีสุดๆ แล้วครับ แต่งัวมันบ่ใค่กิ๋น มันจะกิ๋นแค่ใบ ก๋านกิ๋นหญ้าของงัวมันบ่เหมือนควาย ควายจะกิ๋นคุ้มค่าคุ้มทุนกว่าครับ เดี๋ยววันพูกอาจจะได้ตัดหญ้าแพงโกลาใส่ไว้ในคอกหื้อต๋อนมะแลง แต่วันนี้นี่หื้องัวกิ๋นไปก่อนครับ เพราะว่างัวมันฝนตก มันบ่ได้ออกคอกดี เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากกั๋นไว้เพียงเต้าอี้ก่อน แล้วก็มาลุ้นกั๋นนะว่า <laughs> แม่หนุนมันจะหื้อลูกตั๋วแม่ก่อ แต่สำหรับผมเต้าตี้ศึกษามานี่ โอกาสมันมีน้อยครับ ตี้มันจะหื้อลูกตั๋วแม่ สำหรับควายตี้เกยหื้อลูกตั๋วปู้มาก่อน โอกาสมัน เปอร์เซ็นต์มันมีน้อย สำหรับเปอร์เซ็นต์ก๋านหื้อลูกตั๋วปู้นี่มันจะมีนักครับ ช่วงนี้ผมก็จะหันคนตี้เปิ้นเทขาย <laughs> เทขายควายลูกตั๋วปู้ครับ นักเลย เต็มเฟซบุ๊กเลย เต็มฟีดเลย <laughs> อันนี้ผมบ่ได้อู้เล่นนะครับ อันนี้ผมฟังมาจากคนตี้เปิ้นมีประสบการณ์นักๆ ควายตี้หื้อลูกตั๋วปู้ เปอร์เซ็นต์ก๋านหื้อลูกตั๋วปู้ตั๋วต่อไปก็จะมีนักขึ้นครับ มันบ่เกี่ยวว่าผสมต๋อนเย็น ผสมต๋อนฮ้อน มันบ่เกี่ยวครับ มันอยู่ตี้ตั๋วแม่พันธุ์ ต้องคัดแม่พันธุ์ตั้งแต่แรกเลยครับ โอเคครับ ฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวผมไปผ่องัวก่อน ละมันกิ๋นหญ้าไว้ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ